เมื่อเราอายุมากขึ้น อวัยวะต่างๆในร่างกายของเรากลับเสื่อมถอยลง ไม่เว้นแม้กระทั่งดวงตา บางโรครุนแรงมากถึงขนาดทำให้ตาบอดได้เลย ดังนั้นการวินิจฉัยโรคที่ถูกต้องจึงมีความสำคัญมาก โรคตาที่มักพบในคนสูงอายุได้แก่สายตายาว ตาแห้ง ต้อกระจก และต้อหินค่ะ สายตายาวเกิดขึ้นได้กับผู้สูงอายุที่อายุมากกว่า 40 ปีขึ้นไปทุกคน โดยที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ สายตายาวเกิดมาจากกล้ามเนื้อมัดเล็กๆ แล้วก็เส้นใยที่อยู่รอบๆเลนส์ตานั้นเสื่อมสภาพแล้วก็หย่อนยานลง ทำให้ความสามารถในการที่จะป่องเลนเพื่อที่จะมองใกล้ทำได้ไม่ดีเท่าเดิม เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเรามีสายตายาวแล้ว ก็เมื่อเรามองตัวหนังสือในระยะ 30-40 เซนติเมตรแล้ว รู้สึกว่าเราต้องเพ่งหรือมองไม่ชัด เมื่อเราเริ่มรู้ตัวว่าเราสายตายาวแล้ว เราควรจะไปตัดแว่นค่ะ การใส่แว่นมีความสำคัญมาก เพราะทำให้เราไม่ต้องเพ่ง ทำให้เราไม่ปวดตา และการเปลี่ยนแว่นทุกๆ 2 ปี ควรจะทำเนื่องจากสายตาเราจะยาวขึ้นเรื่อยๆตามอายุ ถ้าเกิดเราไม่ตัดแว่นและเราพยายามเพ่งไปเรื่อยๆนั้น ทำให้เรามองไม่เห็นด้วย แล้วก็ยิ่งปวดตาปวดศีรษะมากขึ้นด้วยค่ะ โรคตาแห้งเป็นโรคที่เกิดกับผู้สูงอายุเกือบทุกคน โดยเฉพาะคนที่อายุมากกว่า 50 ปีขึ้นไป เนื่องจากฮอร์โมนเพศมีการเปลี่ยนแปลง ทำให้ผิวแห้ง ทำให้ต่อมไขมันที่อยู่ขอบตาแห้งไปด้วย ทำให้การสร้างน้ำมันไม่ดีเท่าที่ควร อาการของตาแห้งก็ได้แก่เคืองตา แสบตา น้ำตาไหล ตามัว แล้วก็ใช้สายตาได้ไม่นานเท่าเดิมค่ะ วิธีดูแลและป้องกันโรคตาแห้งก็คือ 1. ต้องหลีกเลี่ยงสิ่งแวดล้อมที่มีลมเป่า เพราะว่าลมจะทำให้น้ำตาแห้ง และนอกจากนี้ก็ทำให้น้ำมันที่อยู่ที่ต่อมไขมันใต้ขอบตาเรานั้นเหนียวมากขึ้นด้วย สิ่งแวดล้อมที่มีลมที่นั่งเวลาขับรถ แล้วก็เวลาที่เราขับมอเตอร์ไซค์หรือว่าขี่จักรยาน ต้องพยายามป้องกันไม่ให้ลมเข้าตา ข้อ 2 พยายามกระพริบตาบ่อยๆ คนปกติกระพริบตานาทีละประมาณ 20 ครั้ง แต่เวลาที่เราจ้องโทรศัพท์ จ้องโทรทัศน์ทำให้เราลืมกระพริบตา การกระพริบตาจะทำให้น้ำมันและน้ำตาระเหยได้ช้าลง ข้อต่อมาก็คือเราต้องหยอดน้ำตาเทียมค่ะ เพราะน้ำตาเทียมช่วยให้ตาชุ่มชื้นแล้วก็สบายตามากขึ้น โดยเฉพาะคนที่ใช้คอมพิวเตอร์แล้วก็นั่งดูโทรทัศน์เป็นเวลานานๆสำหรับคุณผู้หญิงที่แต่งหน้านะคะ ไม่ควรใช้เครื่องสำอางเขียนบนขอบตาสีขาวหรือที่เรียกว่า waterline ค่ะ เพราะจะทำให้น้ำมันออกมาได้น้อยลงค่ะ โรคต้อกระจกคือภาวะที่เลนส์ขุ่นขึ้น ตามัวมองไม่ชัดเจน ซึ่งส่วนใหญ่หลังจากที่อายุมากกว่า 40 ปีขึ้นไปนั้น มักจะเกิดต้อกระจกทุกคน ในปัจจุบันประเทศไทยมีคนที่มีตาบอดจากต้อกระจกถึงปีละ 60,000 คน รวมทั้งคนที่อายุมากกว่า 70 ปีขึ้นไปนั้นพบว่ามีอาการตามัวจากต้อกระจกได้ถึง 50% ความเสี่ยงของการเกิดต้อกระจกก็คือเราต้องป้องกันไม่ให้แสง UV เข้าไปในตาของเราได้ ได้แก่การใส่แว่นกันแดด แว่นกันแดดนี้เราต้องเลือกชนิดที่มี UV filter เคลือบสารที่กัน UV ได้มากที่สุด จะเป็นสีอะไรก็ได้ตามใจของเราเลยค่ะ ไม่มีผลกับการป้องกัน การติดฟิล์มรถยนต์ก็ช่วยได้ เพราะในการขับรถเราต้องจ้องเป็นเวลานานๆ การกันแสงก็จะช่วยทำให้ตาเรามีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ และป้องกันการเกิดต้อกระจกได้ค่ะ การสูบบุหรี่เป็นการทำให้เกิดพวกสารอนุมูลอิสระขึ้นภายในลูกตา และทำให้เกิดต้อกระจกได้ ดังนั้นควรจะลดละเลิกให้น้อยที่สุดค่ะ การใช้ยาหยอดสเตียรอยด์พร่ำเพรื่อก็ทำให้เกิดต้อกระจกได้ ดังนั้นเราไม่ควรจะซื้อยาสเตียรอยด์หยอดเองค่ะ ควรจะใช้ตามคำแนะนำของแพทย์สั่งเท่านั้น และข้อสุดท้ายเบาหวานก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดต้อกระจก ดังนั้นผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานควรจะคุมน้ำตาลให้น้อยที่สุด เพื่อป้องกันการเกิดต้อกระจกได้ค่ะ ต้อหินทำให้เกิดตาบอดได้ จากสถิติพบว่าคนที่มีอายุมากกว่า 40 ปีขึ้นไปนั้น จะตรวจพบว่าเป็นโรคต้อหิน 1% ค่ะ พยาธิสภาพของโรคต้อหิน ก็คือเส้นประสาทโดนทำลายแล้วก็สูญเสียไปในเวลาก่อนกำหนด อาจจะเกิดจากความดันตาที่สูง หรืออาจจะเกิดจากการที่มีสารอนุมูลอิสระเกิดขึ้นในลูกตาเรา อันหนึ่งก็คือเกิดจากการสูบบุหรี่ด้วยนะคะ แล้วก็พวกโรคประจำตัวอย่างเช่นโรคความดันสูง หรือว่าโรคไขมันในเส้นเลือด การป้องกันการเกิดโรคต้อหินนั้นก็คือ 1. พยายามอย่าไปนวดตาแรงๆ เพราะการนวดตาทำให้ความดันในลูกตาสูงขึ้น เปรียบเสมือนเราบีบลูกโป่ง ดังนั้นเส้นประสาทตาของเราก็จะตายได้เร็วขึ้น ข้อ 2 ถ้ามีกรรมพันธุ์หรือคือพ่อแม่ปู่ย่าตายายเป็นต้อหิน หลังจากที่อายุ 40 ปีขึ้นไป ก็ต้องไปตรวจตาทุกปีนะคะ